พี่กิตขยับขวาตัวหน่อยค่ะ ขวาตัวอึ๊บ
น้องน้องพิงถ่ายรูปอยู่
พร้อมค่ะ หล่อๆนะคะ อันนี้เป็นซีนเปิดตัว ห้า สี่ สาม สอง หันได้ ขอเอ่อ speed หันเร็วขึ้นอีกนิดนึงจ้ะ อีกทีนะคะ เทปห้า สี่ สาม สอง โอเค ขอบคุณค่ะ ต่อไปพี่บี้ค่ะ
ดูพี่ ดูพี่ ดูพี่
เดิมก็ได้แล้ว พี่บี้ขยับไหนกล้องไหนชี้ให้พี่หน่อยค่ะ ยกมือหน่อยค่ะ อ่ามาเอา บี้เป็นกล้องตรงกลางก่อน ไม่ใช่กล้องตรงกลางค่ะ เออ ตรงนี้ ใช่ค่ะ เรคคอร์ด พร้อมค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หมุนรอบหนึ่งไหม หมุนรอบหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม โอเคค่ะ ถ่ายรูปค่ะ พรุ่งนี้ถ่ายรูปได้นะคะท่านผู้ชม ทีมงานเบรกทานข้าวค่ะ